สวัสดีครับ พบกับช่องสอนหาเงินออนไลน์ by Aboyza ครับ หลังจากที่เราแนะนำการขุดเหรียญตระกูลต่างๆ กันมามากมายแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำอีกหนึ่งช่องทางในการหารายได้ออนไลน์ที่บอกได้เลยว่ามันเป็นช่องทางที่เก่าแก่ที่สุดตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็คือตัวนี้มันเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ประมาณปี ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะ ซึ่งผมก็ทำมาตั้งแต่ช่วงนั้นนะแล้วก็ตอนนี้ก็ยังทำอยู่นะครับ ซึ่งถึงแม้ว่ารายได้มันไม่ได้เท่าช่วงแรก ๆ ที่ทำนะ แต่มันก็พอที่จะเป็นรายได้หลักได้นะครับ ก็คือถ้าคุณมี content ดีๆเนาะ อันนี้ที่เราจะพูดถึงก็คือ Google AdSense นั่นเองนะครับ วันนี้ <laughs> วันนี้ไอตัว Present ใช้แปลกนิดนึงนะครับ ผมใช้ตัว LibreOffice อะนะครับ เป็นตัวทำเหมือน PowerPoint อะแต่เป็นของ LibreOffice นะครับ อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะ อันนี้เขาเป็น freeware นะครับ ให้ใช้กันฟรีๆเลยทีเดียวนะครับ Google AdSense นี่ตัวนี้ แหมลากเส้นได้ <laughs> น่าเกลียดมาก Google AdSense คืออะไร Google AdSense ก็คือบริการของ Google นะครับ ที่จะเอาโฆษณาที่เขาไปหาได้จากสปอนเซอร์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ดัง ๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เราทำนะครับ แล้วก็เอามาแสดงบนสื่อที่เรานำไปสมัครไว้นะครับ ซึ่งสื่อที่นำไปสมัครได้เนี่ยก็มีอยู่ สอง อย่างก็คือเว็บไซต์กับ YouTube นะครับ ซึ่งสองช่องทางเนี่ยมันก็แล้วแต่ว่าคุณจะถนัดทางไหน หรือคุณจะทำทั้งสองทางก็ได้นะครับ โดยลักษณะของโฆษณาของ Google AdSense เนี่ยมันจะเป็นป้ายนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ถ้าเป็น AdSense สำหรับเนื้อหาหรือสำหรับเว็บไซต์เนี่ย มันจะเป็นป้ายโฆษณาแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะดูโฆษณานะครับ แล้วก็เมื่อมีคนคลิกโฆษณาเข้าไปเนี่ย เราก็จะได้เงินนะครับ ค่าโฆษณาแบ่งกับ Google น่าจะประมาณ ห้าสิบห้า เราได้ ห้าสิบห้า Google ได้ สี่สิบห้า อะไรประมาณนี้ อ่ะสำหรับวิธีการในการสมัคร Google AdSense นะครับ ขั้นแรกเลยเนี่ยนะ ถ้าคุณจะมาฝั่งเว็บไซต์เนี่ยนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีก่อนก็คือเนื้อหานะครับ ก็คือตรงส่วนเนี้ยนะครับ สร้างเนื้อหานะครับ คุณจะต้องเตรียมเนื้อหาที่ไม่ขัดต่อนโยบายของ Google เช่น ไม่มีเนื้อหาเกี่ยวกับความรุนแรงทางเพศ การใช้ยาเสพติด การแนะนำการฆ่าตัวตายอะไรแบบนี้นะครับ ก็คือมีไม่ได้นะ ถ้ามีก็ไม่สามารถที่จะลงโฆษณาได้นะครับ เหมือนกันในในทาง YouTube ก็เหมือนกัน เนื้อหาที่ขัดต่อนโยบายของเขาก็เหมือนกันประมาณเดียวกันนั่นแหละนะครับ แต่ว่าทาง YouTube เนี่ยเขาจะเข้มข้นกว่าหน่อยหนึ่งก็คือเนื้อหาในเรื่องของเด็กก็มีไม่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เช่นการรีวิวของเล่นอะไรเงี้ยไม่ได้เลย ไม่มีการแสดงโฆษณาหรือจะแสดงโฆษณาในในแบบน้อยๆนะครับ ก็คืออาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของตัว เอ ไอ นะครับก็ เอ ไอ อย่าง เอ ไอ มันมาเจอคำต้องห้ามอย่างในคำอธิบายหรือว่าในในในเนื้อหาอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนเลยว่าเนื้อหาของคุณเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่มันห้ามลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเปิดโฆษณาไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณจะเอามาทำเป็นเนื้อหาเนี่ยมันจะต้องหนึ่งเลยก็คือไม่ขัดต่อนโยบายของ Google นะครับ เมื่อไม่ขัดต่อนโยบายของ Google แล้วก็คือนะครับสองก็คือจะต้องให้ประโยชน์กับผู้ชมนะครับ จริงๆ Google เนี่ยนโยบายของเขาคือเขาไม่ได้ให้คุณเนี่ยทำเว็บไซต์ขึ้นมาเพื่อหารายได้นะครับ นโยบายของเขาก็คือให้คุณหารายได้จาก ประโยชน์นะครับ จากเนื้อหานั้นๆนะครับ ถ้าคุณสร้างเว็บขึ้นมาเพื่อที่จะหารายได้จาก Google โดยเฉพาะเนี่ย อันนี้อันนี้ถือว่าผิดนโยบายของเขาเหมือนกันนะครับ ซึ่งมันช่วงแรกที่ผมดูมันก็งงๆเนาะ แต่ก็เข้าใจได้ว่า เออ ไม่งั้นเนี่ยคนก็ทำเว็บที่จะจ้องที่จะมาหา ประโยชน์จาก Google หารายได้จาก Google หมดเลยสินะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการ การทำเนื้อหาที่มีประโยชน์เนี่ยมันก็จะด้อยลงไป เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือไม่เน้นที่จะ หารายได้อะอ่าง่ายๆนะครับ ก็คือเน้นที่จะทำคอนเทนต์ในในเชิงการให้ความรู้ให้อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ไอ้โฆษณาเนี่ยถือว่าเป็นผลพลอยได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็หวังว่าคงจะเข้าใจเนาะนะครับ ก็คือไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำเว็บขึ้นมาเพื่อที่จะประโยชน์ตรงนี้ทำเว็บขึ้นมาเพื่อที่ประโยชน์ตรงนี้ก็คือเขาจะเรียกว่า made for adsense เออไอเว็บประมาณนี้เขาจะเรียกว่า made for adsense ซึ่งมันก็จะเป็นข้อหาหนึ่งที่คุณอาจจะโดนแบนเว็บได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระวังนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหาเนื้อหาเนี่ยหนึ่งที่จะต้องระวังในเรื่องของกฎต่างๆของเขาแล้วเนี่ยก็จะต้องระวังเรื่องของ made for adsense ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นการผิดกฎ อาจจะไม่ผิดกฎร้ายแรงก็คือ อาจจะมีโฆษณาขึ้นอยู่แต่น้อยนะครับ ประมาณนั้นแหละ อีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาก็คือเนื้อหาก็คือ คุณสามารถที่จะเขียนมันได้ในระยะยาวๆไหม นะครับ ระยะยาวๆนี่หมายความว่าเออเป็นปีสองปีสามปีสี่ปี เพราะว่าถ้าคุณคิดจะมาในเส้นทางเนี้ยนะครับ บอกเลยว่าการสร้างเว็บหรือการสร้าง blog หนึ่ง blog เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้คุณได้ภายในวันสองวัน อย่างน้อยถ้าคุณเริ่มต้นจากศูนย์ถึงสามารถเบิกเงินงวดแรกได้นะครับ ก็คือประมาณหนึ่งร้อยเหรียญเนี่ยของผมเนี่ยนะครับ โดยส่วนตัวที่ผมทำช่วงปีห้าหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมใช้เวลาในการทำทั้งหมดแปดเดือนนะครับ ผมทำเว็บเกี่ยวกับ คอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เช่นข้อมูลอะไรต่างๆ การประกอบคอม การรีวิวซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ผมใช้เวลาอยู่แปดเดือนเต็มๆนะครับ ซึ่งเว็บนั้นตอนนี้โดนแฮ็กไปแล้ว นะครับ โดนแฮ็กก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนแนวไปนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณไอ้คนแฮ็กนะครับ <laughs> นะ ก็ผมใช้เวลาประมาณแปดเดือนถึงได้หนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ สิ่งที่คุณต้องทำเป็นอันดับต่อไปก็คือ คุณมีความสามารถในการหาคอนเทนต์ ในระยะเวลายาวๆได้หรือเปล่านะครับ เพราะถ้าถ้าไม่มีคือคุณมีคอนเทนต์แค่หนึ่งถึงสองวันอะไรเงี้ยก็ยากนะครับ ประมาณนั้นนะ อันนี้ก็คือในส่วนของเว็บไซต์นะครับ การหาเนื้อหาแบบนี้นะครับ อ่ะในส่วนของ YouTube นะครับก็แน่นอนนะครับเหมือนกันนะครับ หลักเกณฑ์เหมือนกันก็คือคุณสามารถทำวิดีโอที่ต่อเนื่องยาวๆได้หรือเปล่า ผมบอกเลยว่า เออมันเป็นงานที่ค่อนข้างเหนื่อยทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งเว็บไซต์และ YouTube ในส่วนของ YouTube นี่มันจะเหนื่อยในการตัดต่อมากกว่า นอกจากการหา content แล้วนะครับ มันก็จะเหนื่อยในการของการตัดต่อการใส่ sound ใส่อะไรให้มันน่าสนใจ มันก็แล้วแต่คนว่าจะถนัดไปทางไหน แต่ว่าทำทั้งสองอย่างได้พร้อมกันนะครับ ก็แล้วแต่อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะสำหรับในตอนนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำในส่วนของการทำ Google เกี่ยวกับเว็บไซต์กันก่อนนะครับ เว็บไซต์นะ ก็เส้นทางในการทำเว็บไซต์มันก็จะมีอยู่ สอง แบบ นะครับหนึ่งก็คือ เว็บฟรีนะครับฟรี อ่ะเว็บฟรี เว็บฟรีก็คืออะไร เว็บฟรีก็คือการหา โดเมน การหา พื้นที่เว็บไซต์ที่เขาแจกให้ใช้ฟรีนะครับ เช่น blogspot dot com blogspot dot com เนี่ยมันเป็น พื้นที่บล็อกฟรีนะครับ ที่ Google เนี่ยเขาไป take over มาแล้วก็ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปทำบล็อกได้ หรือเข้าไปทำเว็บส่วนตัวได้นะครับ จริงๆมันก็เป็นบล็อกนั่นแหละ เป็นบล็อกบล็อกบล็อกหนึ่งนั่นแหละนะครับ ก็ ซึ่งมันข้อดีของมันก็คือมันใช้งานง่ายนะครับ แล้วมันก็มีฟีเจอร์ในการปรับแต่งอะไรค่อนข้างครบเลยทีเดียว และที่สำคัญคือมันฟรีนะครับ คุณไม่ต้องจ่ายค่าเว็บเป็นรายเดือนรายเดือนไปนะครับ แต่ข้อเสียของ blogspot dot com ก็คือหนึ่งอ่ามันมันติด index ยากนะครับ นะครับ ติด index ยากหมายความว่าไง ติด index ยากก็คือมัน เนื้อหาที่เราทำลงไปใน blogspot dot com เนี่ยมันจะไม่ค่อยโชว์ใน Google นะครับ หรือจะโชว์ในอันดับท้ายๆ ผมก็ไม่แน่ใจเพราะอะไร เพราะว่าคนทำเนื้อหาใน blogspot dot com เนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วมันก็มีครบทุกแนวแล้ว ไม่ว่าคุณจะไปสายฮาสาย beauty สายโปรแกรม สายซอฟต์แวร์ สายมือถืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือมันมีข้อมูลครบทุกอย่างแล้วนะครับ แล้วมันก็ถือว่าเป็นเว็บไซต์หนึ่งเว็บ ซึ่งใครทำข้อมูลแนวนี้ก่อน เช่น คุณทำข้อมูลเรื่องมือถือมือถือยี่ห้อ A ก่อนนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้ว อีกคนหนึ่งมาทำมือถือยี่ห้อ A เมื่ออาทิตย์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการ index หรือการดึงเนื้อหาขึ้นไปบนแสดงบน Google เนี่ย มันก็จะเอาบล็อกของคนที่เขียนก่อนเนี่ยขึ้นไปแสดงก่อนนะครับ แล้วของคนที่เขียนที่สองเนี่ยก็จะไปอยู่ท้ายๆ หรืออาจจะไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่คือนี่คือความยากความยากของการใช้ blogspot dot com ก็คือทำให้มันติด index หน้าแรก ๆ ได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ถ้าติดแล้วมันก็อยู่ยาวเหมือนกัน อยู่ยาวพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ต้องวัดกันดู ถ้าคุณจะมาหารายได้จาก Blogspot แบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยผมบอกเลยว่ายาก ยากค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าผมเคยลองมาแล้วมันมันไม่ไหวจริงคือมันมีมันมีบางช่วงบางช่วงเท่านั้นที่แบบ เออมันจะดีดขึ้นมาโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ แต่คนเข้าก็ไม่ได้มากนะยี่สิบสามสิบคนนะเต็มที่เลยนะครับ ทั้งทั้งนี้ในเนื้อหาเนี่ยมันก็ค่อนข้าง unique ก็คือไม่เหมือนใครแน่นอนนะแต่ก็หาคนเข้าค่อนข้างยากนะครับสองก็คือการทำเว็บไซต์แน่นอน การทำเว็บไซต์นะครับ ข้อ ดีของมันก็คือหนึ่งมัน index ไว index ง่าย index ง่ายก็คือ Google มันจะเข้ามาเก็บข้อมูลในเว็บไซต์ของเราได้ง่ายกว่า แล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นอันดับดีๆได้มากกว่า เพราะมันถือว่าเป็นเว็บไซต์โดยเฉพาะเว็บไซต์ใหม่ที่ที่หน้าตาดีนะครับ จัดอันดับ เอส อี โอ ดีอะไรเงี้ย มันก็จะมี โอกาสที่จะทำให้ อันดับเนี่ยมันดีขึ้นไปด้วยนะครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถ้าทำถ้าคุณมีเว็บไซต์ของตัวเองเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ได้มากกว่า มีโอกาสที่จะ ได้คนเข้าเว็บได้ง่ายกว่าอ่า Blogspot นะครับ แต่ข้อเสียของมันก็คือ คุณจะต้องจ่ายเงิน เสียค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่นะครับว่าคุณจะจดโดเมนที่ไหน เช่า host ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ต้องไปดูรายละเอียด แล้วก็คุณก็จะต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดการหลังบ้านอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวนี้หลาย ๆ ที่นะครับเขาก็ มีบริการนะครับ เช่นลง WordPress ให้ลงอะไรให้นะครับ ก็คือคุณคุณก็บอกเขาไปเลยว่าเออเช่า host นี้จดโดเมนชื่อนี้นะครับ พื้นที่เท่านี้แล้วก็ช่วยลง WordPress ให้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็สามารถทำให้ได้นะครับ ทางผู้ให้บริการเนาะก็ลองลองลองหาหาดูนะครับ ในส่วนตัว ของผมเนี่ยผมจะใช้อยู่เจ้าหนึ่งก็คือ Dragon High Speed นะครับ ซึ่งซึ่งเขา support ค่อนข้างดี นะครับ ก็ลองไปคุยกับเขาดูนะครับ ในการจดโดเมนราคาก็ไม่แพงมากนะครับ ผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งนั้นนะ แต่ว่าใช้จริงก็ก็รู้สึกว่า บริการของเขาดีก็ตามนั้นแหละนะครับ อ่ะโอเคนะครับ และนี่ก็คือในฝั่งของการทำเว็บไซต์เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อเมื่อคุณตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะทำ อันไหนนะครับ Blogspot หรือว่าเว็บไซต์นะครับ ก็มาถึงขั้นตอนในการสมัครแล้ว อ่ะขั้นแรกนะครับ คุณจะต้องมี blog ของคุณก่อนนะครับ ซึ่งใน blog ของคุณเนี่ยนะครับ มันจะต้องมีเนื้อหานะครับ อย่างน้อย เอาเอาอย่างน้อยเลยนะสิบนะครับสิบ content หรือว่าสิบ สิบโพสต์อะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเว็บหรือ blog ของคุณเนี่ยจะต้องมีอายุไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะสามารถ แปะโฆษณาได้นะครับ อย่างอันนี้เนี่ยผมทำมานานมากแล้วนะฮูล่าฟรีแวร์เนี่ย นะครับทำมาหลายปีมากคุณจะสังเกตได้จาก tag ตรงนี้นะครับ มันมันเยอะมากบทความก่อนหน้านี้นะครับ เยอะมาก เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมทำมาหลายปีมากในส่วนของ เอ่อเว็บเนี่ยก็บอกได้เลยว่าทำมาตั้งแต่ปีห้าหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะทำอยู่หลายที่มากเพื่อเพื่อกระจายการสร้างรายได้ไปนะครับ ประมาณเนี้ย เนี่ยเห็นไหมอย่างอย่าง โฆษณาเนี่ยถ้าบางตัวที่มันน่าสนใจนะเขาก็จะแสดงโฆษณาขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าบางตัวถ้าเนื้อหามันไม่น่าสนใจหรือว่ามัน ระบบอัลกอริทึมมันดูแล้วมันไม่มีประโยชน์กับกับ ผู้ใช้ นะครับ หรือว่ามันไม่มีความ match กัน เช่นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสเนี่ยมันไม่มีใครมาลงโฆษณาโปรแกรมแอนตี้ไวรัสใช่ไหมมันก็จะไม่ขึ้น แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเนื้อหาในการที่จะมาลงในเว็บหรือในบล็อกนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญ อ่ะ ลองดูอันนี้นานมากแล้วนะ ตั้งแต่ปี ห้าเก้า <laughs> กี่ปีแล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยบล็อกนี้ไม่ได้ไม่ได้อัปเดตมานานมากเลยแต่มันก็ยังอยู่นะ อ่ะอย่างเงี้ยอย่างโทรศัพท์มือถือเงี้ยอ่ะถ้าเขาไม่เห็นว่ามันมันมีประโยชน์เนี่ยมันก็จะไม่ไม่นี่นะ โอเค โอ้ตั้งแต่ปีห้าเก้าเลยปีนี้มีอะไรวะหกสี่ห้าปีแล้วเหรอโอ้มีหน้าเก่าเชีย นะครับ อ่ะพอเนื้อหาที่มันตกยุคตกเทรนไปแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะ มีโฆษณาไม่แสดงไม่มากนะอ่ะอย่างเงี้ยเห็นไหมอย่าง อย่างอ่าโปรแกรมที่ เอาไว้สำหรับการทำเว็บเนี่ยมันก็ยังพอมีประโยชน์นะครับเขาก็จะมีโฆษณาปรับขึ้นมาให้ นะครับก็แล้วแต่ว่าเขาจะส่งโฆษณาอะไรมานะ อี ดี ไอ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมก็จะเป็นเกี่ยวกับซอฟต์แวร์เกี่ยวกับการให้ดาวน์โหลดอีบุ๊กไปทำอะไรสักอย่างเนี่ยประมาณนี้นะครับ เออนะ อ่าก็มีโฆษณาขึ้นมาแสดงแสดงว่า เอ ไอ มันดูแล้วว่าไอ้ ไอ้บล็อกตัวนี้หรือเนื้อหาตัวนี้มันมีประโยชน์นะครับมันก็จะแสดงขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะต้องพิจารณาเป็นอันดับต่อไปนะครับนั่นก็คือนอกจากเนื้อหาที่คุณสามารถผลิตได้จำนวนมากๆแล้วนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ keyword นะครับการหา keyword ที่ไปพ้องกับข้อมูลในในเนื้อหาของคุณเนี่ยก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญแต่แต่ผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับราคา keyword มากนะผมให้ความสำคัญกับเนื้อหาที่ผมเขียนมากกว่าว่าเออเนื้อหาในนั้นนะมันมันเป็นยังไงนะครับไม่ใช่เอา keyword ราคาแพงไปใส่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 อันนั้นมันก็จะถูกมองเป็น made from adsense ไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับ keyword แต่ว่าไม่มากนะครับคุณสามารถที่จะไป หา keyword ราคา keyword อะไรเงี้ยได้จากเว็บไซต์นะครับเขาจะมีเว็บไซต์เช็ค keyword อยู่นะครับเช็คราคา keyword ซึ่งผมไม่ค่อยได้สนใจตรงส่วนนี้นะครับคุณก็ไปลองไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมเอาว่าไอ้เว็บที่เขาดู keyword เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมันทำยังไงเนาะ ประมาณนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือ คร่าวๆแล้วกันนะครับ episode แรกของการทำ Google AdSense นะครับอ่ะเมื่อคุณทำได้สิบโพสต์แล้วนะครับก็ถึงเวลาที่จะต้องไปสมัครอ่ะวิธีการสมัครนะครับก็ให้คุณเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล คอม สแลช adsense อ่ะแล้วก็นะครับพอมันขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บนะครับก็มาที่ เริ่มต้นใช้งาน อ่าเริ่มต้นใช้งานนะครับเริ่มต้นใช้งานเสร็จคุณก็กรอกรายละเอียดเข้าไปเรียบร้อยอันแรกเลยก็คือเขาจะถามหาเว็บไซต์ของคุณก่อนว่าคุณมีเว็บไซต์อะไรนะครับคุณก็ไปเอาลิงก์เว็บไซต์ของคุณน่ะมาใส่ อ่ะคุณก็คุณคุณก็ก๊อปตรงเนี้ยนะครับไปแล้วก็ไปแปะ นะครับแล้วก็แล้วก็กรอกรายละเอียดนะครับกรอกรายละเอียดต่างๆ ให้ครบชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์อะไรใช้ของจริงให้หมดนะครับ แล้วก็รอเขาพิจารณานะครับเขาจะใช้เวลาในการพิจารณาก็นานพอสมควรนะเป็นอาทิตย์เลยแหละนะครับ หรือบางทีอาจจะหลายอาทิตย์ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยก็ให้คุณอัพบล็อกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อให้มันมีการ index นะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าไม่ใช่สร้าง สิบ โพสต์แล้วสามารถที่จะสมัครได้เลยนะนะครับ อายุการอายุของบล็อกเนี่ยจะต้องมีเวลาอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งเดือน แล้วก็มีโพสต์อย่างน้อยเนี่ยสิบโพสต์นะครับ เพื่อความชัวร์สมมุติว่าคุณสมัคร Adsense ผ่านแล้วนะครับ แล้วก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้แล้วเนี่ย คุณก็ถ้าเป็น Blogspot นะมันจะง่ายมากเลยนะครับ คือคุณสามารถที่จะมาผูกมาผูก Adsense กับตัว Blogspot ได้เลยนะครับ โดยการเลื่อนลงมาที่การรายได้นะครับ คลิกที่รายได้ คุณมีบัญชี Adsense อยู่แล้วเห็นไหมเมื่อเรามีบัญชี Adsense อยู่แล้วหากต้องการใช้ Adsense เพื่อสร้างรายได้นะครับจากการโฆษณา โปรดเชื่อมโยงบล็อกของคุณนะครับ เราก็เชื่อมโยงไปนะครับ เชื่อมต่อ Adsense อ่ะนะครับ เรากดเข้าไปปุ๊บนะครับ รอให้ ทาง Adsense เขาอนุมัติเหมือนกันนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะมา กำหนดโฆษณาได้นะครับ ซึ่งวิธีการใส่โฆษณาในบล็อกเนี่ยก็ง่ายแบบสุดๆเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมให้ดูบล็อกที่แล้วนะครับ อ่าของ Hula Freeware ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีการใส่โฆษณาก็คือนะครับ ที่ด้านข้างตรงนี้นะ ให้คุณมาที่ ออกแบบนะครับ การออกแบบตรงนี้ นะครับ การออกแบบเนี่ยมันก็จะเป็น layout ของ หน้า Blogspot ใช่ไหมว่าแต่ละช่วงเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหัวนะครับ แถบนำทาง ตรงนี้ก็จะเป็น header นะครับ แล้วก็เขาจะให้คุณสามารถใส่นะครับ รายละเอียดใส่ เขาเรียกอะไร widget ต่างๆนะครับ ลงไปได้ อย่างสมมุติคุณต้องการใส่ Adsense เพิ่มเข้าไปใช่ไหมนี่ คุณก็มาคลิกตรงนี้ นะครับ เพิ่ม gadget นะครับเขาก็จะมีให้เลือกเลยเห็นไหม นี่คุณสามารถเลือกตรงนี้ได้เลยนะครับ เลือกใส่ Adsense ใส่เข้าไปนะครับ เราก็เลือกเป็นรูปแบบอัตโนมัติง่ายที่สุด นะครับ แล้วก็ บันทึก อ่าพอบันทึกปุ๊บ คุณก็ ลาก ลากไอ ไอ widget เขาเรียกอะไร gadget Adsense เนี่ยไปวางไว้ตรงตำแหน่งที่คุณต้องการ วางไว้ตรงไหนอ่ะ ได้ แต่ว่ามัน layout มันจะไม่ได้ อ่าละเอียดขนาดนั้นเนาะ also นะครับ อ่าอันนี้ อันนี้มันจะมาวางในส่วนของ อ่าด้านล่าง header นะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่ามันเป็นยังไง เอ้กด save ตรงนี้ก่อนนะ โอเค แล้วก็ ดูบล็อกรูปลูกตานี่ก็ได้เห็นไหมมันจะมา มันจะมาแทรกโฆษณาตรงเนี้ยนะครับ แต่คุณอาจจะไม่เห็น ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าคุณไม่ชอบก็เอาออกได้นะ มาที่แก้ไขนะครับ แล้วก็เลือกลบนำออกนำออกแล้วก็โอเค ตกลง เรียบร้อยนะครับ มันก็จะนำเอา gadget ตรงนี้ออกไปนะครับ แล้วก็จะไปวางที่ใหม่ก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งของผมวางวางข้างล่างหนึ่งอันนะครับ แล้วก็วางด้านข้างอีกหนึ่งอันนะครับสองอัน แค่นั้นแหละนะครับ เป็น gadget นะครับสองอันไม่ต้องวางเยอะนะครับ เพราะว่าวางเยอะมันจะดูเป็นการจงใจสร้าง M เอ็ม เอฟ เอ ขึ้นมาเหมือนกันนะครับ Made from Adsense เหมือนกันเนาะประมาณนี้แหละนะครับ ในการทำเว็บหรือสร้างบล็อกที่เกี่ยวกับ Google อ่ะมา <laughs> ลบทิ้งก่อน เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ย เอ่อ Adsense นี่มันมาซ้อนอยู่ตรงนี้ นี่ นี่คิดหรือว่าไม่เห็น นี่ เราต้องลากมันไปที่อื่นก่อนเพื่อให้เราเห็นมันชัดๆเนาะ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เขาเรียกว่าจุดอ่อนเล็กๆน้อยๆแล้วกัน อืม โอเค ลากมันมาวางไว้ที่อื่น แล้วก็แก้ไข แล้วก็นำออก แล้วก็นำออก ตกลง เซฟ แล้วก็ดูบล็อก โอเค เหมือนเดิมแล้ว ไม่เละแล้วนะอ้าวผมไปเอาอีกอันด้านข้างออกไปด้วยอีก เออ เหลืออันนี้อันเดียว อ้าวก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการสร้างบล็อกนะครับ ในการทำ Adsense เนาะ ส่วนถ้าคุณจะทำเว็บเนี่ย มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่าคุณจะใช้เครื่องมืออะไรในการสร้างนะครับ มันก็จะมีหลายตัวด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น WordPress นะครับ หรือคุณจะใช้ เอช ที เอ็ม แอล อะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ ก็ลองไปดูรายละเอียดกันดูนะครับ มันก็จะมีรายละเอียดต่างๆในการในการทำค่อนข้างเยอะนะครับอ่าโอเคนะสำหรับวันนี้ก็อ่า episode แรกเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว episode หน้าจะมีเนื้อหาอะไรกันอีก เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ